เดี๋ยวพ่อสมชายจะสาธิตนะครับ วิธีการตัดหน่อไม้ฝรั่งหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับ นี่มีขั้นตอนนะครับ
ต้องฟ้าวหรอกค่อยๆเฮ็ดก็ได้ <laughs> บ่ต้องฟ้าววิธี
กี่เซนครับพ่อเนี่ยความยาวเราเอา
ยี่สิบห้า
ห้า
เอาประมาณกี่เอายี่สิบห้าเซนนะพ่อเนาะ
บ่มันประมาณละ
ยี่สิบห้าเซนเลยนะพ่อเนาะ
ยี่สิบห้าเซนเลย
เออถือว่าเป็นมาตรฐานนะพ่อเนาะ
มาตรฐานของโลกละ
ครับ <laughs> ถ้ายาวกว่านี้เขาก็ไม่เอาใช่ไหมพ่อ
ผมก็ บัว
เออสั้นกว่านี้ก็ไม่ดี
สั้นกว่านี้ก็บัวเอา
ง่ายๆนะครับเป็น พ่อให้เองหมดเนี่ย
เฮ็ดเอง
อ่าเป็นไม้สามชิ้นนะครับ อันนี้เป็นอะไรพ่อโอ้อันนี้เป็นโฟมอ๋อ
โฟม
สี่
เออรอง
นะสี่ชิ้น
อืมสี่ชิ้นนะพ่อเนาะโอ้ด้านล่างอีกนะพ่อเนาะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มี คล้ายๆฟองน้ำนะพ่อเนาะอ่านุ่มๆคอยซับอยู่ด้านปลายนะครับ เพื่อไม่ให้
ผมไม่ซ้ำ
เพื่อไม่ให้มันบอบช้ำนะพ่อเนาะอ๋อนี่คือเทคนิค
อ่า
วิธีการอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่สำคัญก่อนที่จะนำไปขายนะครับ
ตัวนี้ก็ต้องใช้ฟองฟองน้ำเหมือนกัน
ตัวไหนครับพ่อ
ใช้ฟองน้ำรอง
ตัวที่ท็อปนะ
โอ้เออแสดงว่าต้องใช้ฟองน้ำ
ตอนทอด เอาเอาออกมาแล้วก็
สองแผ่นอืม ครับ
อย่าบอกให้ป๊อบครับ
อืม เออต้องระวังนะพ่อเนาะ
อ่า
โอ้จะใช้ไม้รองไม่ได้นะพ่อเนาะอ๋อ
ใช้ไม้หลอกไว้
แผ่นรองนะครับต้องเป็นฟองน้ำนะครับนุ่มๆแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกัน การบอบช้ำของยอดหน่อไม้ฝรั่ง โอเค
ถ้าใช้ไปนานก็ต้องเปลี่ยน
ทำไมต้องเปลี่ยนครับพ่อ
มันก็ที่ท็อปบ่ได้มันที่บ่เด้ง
อ
ฟอืงน้ำที่บ่เด้ง
ม มันหมดสภาพนะพ่อเนาะ
เออแบบสภาพ
เออใช้ไประยะหนึ่งก็ต้อง เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้กัน
อืมมันหมดอายุพ่อ
หมดอายุ
โอ้มันหมดอายุการใช้งาน ก็ต้องคอยเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ
ถ้าบ่เปลี่ยนมันก็ท็อปก็บ่ดี
อืม
ลวดหัก
ครับ จะสังเกตว่าส่วนมากเนี่ยพ่อสมชาย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงเข่ง ฝั่งด้านนู้นนะครับ ในกระมังนะครับพร้อมที่จะขายแล้ว เอาไปส่งจะมงพอ
สี่ห้าโมง
ประมาณห้าโมง
ประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
อ่านี่ไงครับกับ
ดีตัดมาเด้อ
ที่สำคัญครับใช้เลื่อยนะพ่อเนาะ
จับอันเม็ดซะก่อนจับเม็ดหน่อขึ้นซะก่อน <laughs>
อุปกรณ์การตัดนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ เหนียวใช้ได้นะพ่อเนาะ ฟังจากเสียงนี่ หน่อไม้ฝรั่งปีแรกพ่อสมชายบอกนะครับต้องทำใจนะครับ เหนียวนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าไปดูวิธีการเก็บแล้ว เรียบร้อยนะครับพ่อ นี่ ใช้หนังยางรัดให้แน่นนะครับ โอเค
แล้วก็ไป แล้วก็ไปคัดแยกอีกทีหนึ่ง
อืม
ที่เอาตุ่มออกบานออก
ครับ
นอ
ครับ
ให้เสมอกันเรียกเอานอเสมอ
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้คัดนะพ่อเนาะ
เออบ่ได้คัดตัด
อ่าอืม ครับผม
ไปคัดเรียกทีหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนะพ่อเนาะ โอเค ถือว่าเสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอน
ครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ ค่อยจะมานั่งคัดกันใช่ไหมพ่อ โอเค
ครับผม
ครับ โอเค ผมจะพามาดูนะครับ ที่พ่อ ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คัดหรือยังพ่อ
ยัง
ยังเนาะ อืม เดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วค่อยจะมาคัด
อ่า
โอเค ขอบคุณครับ
วิธีเก็บ ก็ตั้งไว้
ใส่น้ำใส่น้ำแบบนี้นะพ่อ
ห้ามนอนห้ามนอน เออ
อ๋อ ครับ
แช่น้ำไว้ก่อน
ห้ามนอนนะพ่อเนาะ
ห้ามนอน
อ๋อ ต้องตั้งไว้แบบนี้
ถ้านอนแล้วมันจะบ่ช่วย
อื
ต้องเฮ็ดมัดใหญ่ๆไว้ให้มันแออัดกันไว้บ่ให้มัน
ม
งอ
โอ้ คือเทคนิคนะพ่อเนาะ
เออเทคนิค
ยิ่งกำใหญ่ยิ่งมัดใหญ่ยิ่งดี
เออ
โอ้
ถ้าเอาเฮ็ดน้อยนะ ตั้งไว้บ่เสมอมันจะไปแล้ว
อืม
มันจะแตกออกไป
ครับ
นี่นี่นี่
เออ
ถ้ารัดแน่นไว้มันจะ
ครับ
โหงโตดี
อืม อืม นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อย
แล้วไปคัดแยกอีกทีหนึ่งเด้อ
ๆ ครับ โอเคสำหรับขั้นตอน
แยก นอเอนอบีนอตูมนือบานแยกก็
อ ม ครับ
นอ
มีกี่เกรดพ่อ คัดกี่เกรด
สามเกต
คัดอีกสามเกรดเนาะ อืม
มันจะมี เอตูม เอบาน
ครับ
บีตูม บีบาน
แซ่บโอ้
แล้วก็ Z นะพ่อเนาะ
แซ่บมัน
อืม
บ่ได้ตกเกต
สี่
เออ Z ถือว่าตก
สี่สี่ตูม
เออ C ตุ่มนี่ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้สามเกต
อ๋อ C ตุ่มนี่ได้แต่ว่า
อืม
Z ถือว่าตกเกรดเนาะพ่อเนาะ
ตกเกต
อืม
ขายพ่อค้า
อืม โอเค มี A ตูม A บานนะพ่อเนาะ B ตูม
อ่า
B บาน แล้วก็ C ตูม แล้วก็ Z นะพ่อเนาะ
แล้วก็แซ่บ
โอเค Z นี่ไม่ดีนะพ่อเนาะ
อืม
เอา A ตูมดีกว่า
อ่า
โอเค ขอบคุณพ่อสมชายนะครับที่ให้ข้อมูล